สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซีพ่อใหญ่สำลีสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องครับ
โยมรถขยับมาได้เลย ตามมาได้เลย
มาอยู่ที่ งานบวชนะครับ งานบวช พระสามัคคีนะครับ งานบวชพระสามัคคีนะครับ งานบวชพระสามัคคีนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
เครื่องเสียงเปิด
ตอนนี้กำลังเริ่ม
เปิด
เตรียมขบวนตั้งขบวนนะครับ
เปิดจากได้เลยเชิญครับ
เตรียมขบวนนะครับ ตั้งขบวนนะครับ สีแห่นาคเขาไปยังวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
ใครไปบอกนะว่าจะเพิ่งเปิดเพลง ใครใครช่วยกันวิ่งไปบอกนะหน่อยอย่า อย่าเพิ่งเปิดเพลง
บรรยากาศนะครับ งานบวชพระวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ตั้งขบวนครับเตรียมแห่นาคนะครับ
รถหน่วยกู้ภัยจากหน้าเลยจากหน้าช้าง
อืม
ไปเคลียร์เส้นทางหน้าช้าง
บรรยากาศนะครับเจ้าภาพครับขึ้นช้างนะครับ
ส่วนรถกู้ภัยขาวขาวผ้า ขาวผ้าออกออกให้ก่อนเลย
ครับเดี๋ยว
งานบวชพระครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับบวชพระสามัคคีนะครับ
เราจะส่งไฟก่อน ก็ส่งไฟเสร็จแล้วตามไปส่งสัญญาณจากนั้นก็เปิดเพลงได้เลยนะครับ
บวชพระสามัคคีนะครับ มีช้างหนึ่งเชือกนะครับ มาร่วมขบวนด้วยนะครับ มีช้างหนึ่งเชือกด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับแห่นาครอบหมู่บ้านนะครับ
เราจะไปที่วัดชัยวัดใหญ่ชัยมงคลนะ
ขบวนจะไปยังวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
โอมนมะปรติเทวะมหาเทวะ เจนะทุยาสุเรโกติกัจจกุมุเทวะโกติกุรุปมากุรุสุกุรุเวโวเมวะกุรุสัพพะตัมมะตัมไมติกุรุเวมหา โอมมหาสุจมหาสุจมหาสัมมาจมหาปริสะมหาปริวิปูชา
งานบวชพระสามัคคีครับผมวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
มหาปริปูชาโอม เรสุปูชาโอม วัค สุนทรมหายาสุริยโยติสหภาวะ มุนยมสุเมเดวะสันวกายสุนทรเอกนัมมหาย ระโพธรังกชานัง วิกนาสารเทวะเทวะพระมนามาโอ
งานบวชพระครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับผม มาพี่น้องไฟซีครับ มาเบิงขบวน แห่นาครอบหมู่บ้านครับ มีช้างหนึ่งเชือกครับ มานำขบวนครับมื้อนี้ พ่อพราหมณ์กำลังทำพิธีครับ
โอ้ยครับเลย
พ่อพราหมณ์กำลังทำพิธีครับ
เลยครับ
พาพี่น้องไพซีครับพ่อใหญ่สำลีสุขสุคนนะครับ มาชมขบวนนะครับ แห่นาคครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ชมขบวนครับแห่นาควัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ งานบวชพระสามัคคีครับ ชมขบวนครับแห่นาคครับ พี่น้องครับมาชมขบวนครับแห่นาคนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับ มีความสุขสุขสุขคนนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจ
ชมขบวนแห่นาคนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ พาพี่น้องไปซีครับยางชมขบวนไปเรื่อยๆครับผม
โกกันมา
ผมนำรถสิบล้อครับรถสิบล้อ <coughs> ขบวนแห่นาคครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ขบวนแห่นาควัดใหญ่ชัยมงคลครับ ขบวนแห่นาคครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ ขบวนแห่นาคครับผมวัดใหญ่ชัยมงคลครับ <coughs> ขบวนแห่นาคครับผมวัดใหญ่ชัยมงคลครับ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญน้ำครับไว้มีความสุขสุขสุขคนนะครับ มาเบิ่งรถโบราณครับ สุโขทัยรถโบราณครับ มาเบิ่งรถโบราณครับผม งานบวชพระวัดใหญ่ชัยมงคล ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีมีความสุขครับผม